เฟอร์ดินานด์ดูดูของดีแล้วโอ้เฟอร์ดินานด์นี่ดูท่าดีใจเป็นไงรีวิวคลาสสิกตำนาน Rio Ferdinand นะครับกองหลังตัว bug ไม่ใช่ bug ค่าพลังแต่เป็นการ bug ส่วนสูงนะตอนนี้เนี่ยส่วนสูงนี่อย่างล้นนะร้อยเก้าสิบหกความจริงๆเนี่ยเห็นเขาบอกว่าร้อยแปดสิบเก้านะโอเคนะ bug แบบนี้เดี๋ยวเราลองดูดีกว่านะแล้วก็เป็นกองหลังตัวใหม่ด้วยที่หลายคนรอคอยว่าแกน่ะจะเก่งจะโกงจะโหดแค่ไหนนะเป็นเอ่ อเอส
Esto es un mensaje muy claro para el rival, ¿eh?
เอส ให้ดูบ้างนะครับ
A mí no me gustaría tener que lidiar con un jugador de tal estado de gracia.
อ่ะเฟอร์ดินานด์โอ้โห เป็นไง จ่ายยังก็มี phenomenal pass นี่แล้วเรียบร้อยถึงมือเฟอร์ดินานด์ถึงมือเฟอร์ดินานด์รั่วเลยไอชิบหายโอ้โห อย่าให้ต้องถึงมือนะครับถึงมือนี่รั่วเลย
Muy importante porque ahora tiene menos presión.
ปักปักทำหาอะไรไม่ได้หรอกดู Rio โอ้โหเฟอร์ดินานด์นะครับนี่ลูกอาริออฟอร์ดสบายอย่างนี้มาดินี่อ้าวโอริโอไอฮามึงไปไหนวะเนี่ยเฟอร์ดินานด์ โอ้โหบอกเลยคอสตอกูต้าแบกเฟอร์ดินานด์หลังหักแล้วตอนนี้เดททอยของพี่ ดูดูดูนี่ไปแล้วดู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 โอ้โหนี่ดูดูดู Rio Ferdinand เฟอร์ดินานด์ พึ่งพาเฮียอะไรไม่ได้เลยลูกนี้โดนละเฟชเชอร์เฟชเชอร์ดูแบกทีม เฟอร์ดินานด์ดูดิดูเฟอร์ดินานด์โอ้โหเป็นไงโอ้ใหญ่ชิบหาย
Seguro que la defensa.
เฟอร์ดินานด์โอ้โหเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์แม่งร้อยจัดเลยนะเฟอร์ดินานด์ดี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 ยกยกวางวางวางดีๆลูกพ่อโอ้โห วางไม่ค่อยเท่าไหร่วะมาดินี่
Hizo bien en ver el pase, ¿eh?
กองหลังนี่มาดินี่
Una lástima que la ejecución fuera tan mala.
แบกหลังหักแล้วชิบหายเฟอร์ดิ นานด์เฟอร์ดินานด์โอ้โหเฟอร์ดินานด์แม่งปล่อยไก่โอ้โหมาดินี่เฟอร์ดินานด์โอ้โหบีบพื้นที่อ่ะไปไม่ได้นี่ดูดู
Es que no midió bien la distancia.
ดูดูดูตอนที่ผมโดนยิงดูทุกคนดูดูโอ้โห เฟอร์ดินานด์วิ่งตามต้อยๆเลย เฟอร์ดินานด์วิ่งตามต้อยๆเลย เปิดมาลูกนี้ลูกนี้ยังมงแล้วโอ้โหโดนอีกแล้วไอ้ชิบหาย โอ้ดูเฟอร์ดินานด์ครับอ่านอ่านทางเฟอร์ดินานด์อ่านทางแบบ โอ้เฟอร์ดินานด์ดูดูความเร็วดูความเร็วเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะนี่ดูเฟอร์ดินานด์นี่โอ้โห เฟชเชอร์เฟชเชอร์มาที่วีล่าวีล่าให้ลูนี่ลูนี่นี่บังโอ้โหบังแล้วไหลมาที่เฟอร์ดินานด์ไม่ถึงอีก ลูกนี้เฟอร์ดินานด์โอ้โหเฟอร์ดินานด์พยายามจะมาแย่งมุงนะครับอ่ะเฟชเชอร์ให้ลูนี่ครับเฟชเชอร์โอ้โหเฟอร์ดินานด์อ่านขาดนี่เขาเรียกเฟอร์ดินานด์ตัวโคตรใหญ่ว่ะเฟอร์ดินานด์เนี่ยมามาที่นี่ เรียบร้อยส่งงานมาที่โอ้โหส่งงานมาที่เบลเบลจริงๆเนี่ยผมอยากเอารูนี่มายิงนะแต่ว่ารูนี่เนี่ยเหมือนว่าจะเจ็บนะครับผมก็เลยต้องเอา Rio Ferdinand มาเป็นคนยิงนะฮะลองดูลิโอโอ้โห ลิโอ ลิโอ ลิโอเมอร์จันนาโลซัดไปหนึ่งนะครับนี่ดูท่าดีใจเป็นไงท่าดีใจเป็นไงโอ้โห สวยงาม
El portero ha intentado leer el lenguaje corporal del lanzador, pero lo ha engañado perfectamente.
ลูหู ดูลู นี่แม่งโดนหนักสัตว์ เลยอะ นี่นี่นี่ริโอซอยมาแล้วโอ้โห สวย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 ใจอะ ปกติอู่แปลว่ารูนี่แม่งไม่อึดเลยว่ะโอ้
El Manchester United
เฟอร์ดินานด์
juega hacia la banda.
คาร์ลอส เฟเชอร์ เฟอร์ดินานด์ยังมงดูโอ้โห
La pone por arriba.
ไอฮาอาริออฟอร์ดเกมว่ามึงมงวืดได้ไงเนี่ยเอาพาร์ทยังไงเนี่ย
Messi
โอ้
prepara y busca el desmarque.
เฟอร์ดินานด์นี่เป็นไงตัวตัวโคตรใหญ่อ่านทางดีนะครับเน้นอ่าน ทาง
Roberto Carlos.
อาจจะไม่ได้เน้นเน้นแบบสายบู๊
Darren Fletcher.
วางบอลวางบอลโชว์เด็กมันนี่วางบอลไปที่ตูรามตูรามมาที่แกเรตเบล
Thuram. Maldini.
โอ้เรียบร้อยดูเฟอร์ดินานด์นี่ดูเฟอร์ดินานด์เป็นไง ตัวใหญ่ตัวใหญ่สัสๆเลย อะในเกมอะ
Por si acaban de unirse a la retransmisión, vamos, dos
คือส่วนสูงแม่งโกงไง ตอนเนี้ย เรียบร้อยดูเฟอร์ดินานด์ดูดูโอ้โห
finalizado.
ลูกแข็งลูกหนาลูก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 หนักลูกชนเขาได้หมดเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดิโอ้โหฟาว
¡Ojo! ¡Messi! Uf, una fa...
No puede decirse que los defensas estuvieran muy finos, ¿eh?
เฟช เชอร์ ดูเฟอร์ดินานด์ครับนี่ ตัวใหญ่เน้น
Yo sé que es más fácil decirlo que hacerlo.
เน้นพวกเน้นตัวใหญ่เน้น
O sea, desde aquí se ve todo muy fácil, pero debieron haberse dado cuenta bastante antes.
ตันอะ นับ เน้นอ่าน ทางเน้นตัน นี่เฟชเชอร์คล่องแคล่วว่องไว phenomenal pass
¡Eso es!
เฟชเชอร์โอ้โหเฟช เชอร์เสียเฟอร์ดินานด์โอ้โหเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์แม่งวิ่งหนีบอลตลอด
Ese pase. ¡El disparo! El Manchester United tiene la victoria en el bolsillo.
เฟอร์ดินานด์
Puede que tengan la tentación de seguir atacando, pero me parece más lógico aguantar el
มาที่เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์ แทงมา เฟอร์ดิเฟอร์ดินานด์โอ้โหเฟอร์ดินานด์เคลียร์ได้อย่างสวยงาม
¡Qué buenos cortos y firmes!
จบเกมนี้ไปเป็นที่
Lo que es más importante, divertido de ver.
เรียบร้อยนะ Man of the Match ของ
Cuando alguien juega así, lo lógico es tenerle mucho miedo.
ผมคือ ริ โอเฟอร์ ดินานด์นะครับของจริงของแท้ไหมล่ะลูกพ่อ
Ferdinand, hombre del partido.
โอ้ โหเจ็ดคะแนนนะ ครับโดดเด่นกว่ากอง
No hay discusión posible, ¿para qué engañarnos?
หน้าโดด เด่นกว่าทุกคนนะเกมรับดีนะครับยิงได้หนึ่งประตูแล้วก็ ลากมาโอ้เฟอร์ดินานด์อ่าน
De cerrarse atrás, eso para empezar.
ขาดเฟอร์ดินานด์อ่านขาด
Ahora ha demostrado que se siente cómodo y seguro con la pelota,
ดูนี่หูเหลี่ยม ดักเฟอร์ดินานด์นะครับ
sobre todo a la hora de subirla.
เสียดายนะเฟอร์ดิ
Tocar mucha pelota, incluso es fácil que se sume directamente al ataque de vez en cuando.
นานด์น่าจะ เป็น long reach tackle นะ ถ้า long reach tackle น่าจะดีกว่า fortress นะฮะ
Viéndolo así, es cierto que más de un delantero va a tener pesadillas con él.
ลองดูรูปเตะ มุมแล้วกันผมเนี่ย เป็น man to man นะเฟอร์ดิ นานด์ตัวยังใหญ่อะโอ้โหคือส่วน
Y aquí llega el primer saque de esquina.
สูงตอนนี้ bug ด้วยนะต้องบอกก่อน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไม่รู้ว่าจะโดนปรับเปล่านะ
¡Magnífico despeje del portero!
เพราะว่าจริงๆเขาสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับลูนี่มา
¡De colarla!
น่าจะ long reach ตอนนี้ long reach นี่ คือของดีแล้ว
Y aquí
โอ้เฟอร์ดินานด์โอ้โหอาริเอลฟอร์ดน้องๆนี่ครับจู
¡Chuta!
โห ไม่รอดอยู่ดีกู
¡Gol!
โอ้โห
Forma ideal y a su favor.
เสียดายครับโอ้นี่ปั้นปั้นให้รูเป็นไง
El Manchester United ya pierde desde los primeros compases del partido.
เป็นไงเฟอร์ดินานด์ แน่นไหมล่ะอาจจะไม่ใช่สาย ดุดันนะแต่เป็นสายแบบอ่านทางอ่าน แบบแน่นๆ
Confieso que no me esperaba lo que acaba de pasar.
อ่านแบบลึกๆอ่านแบบลึกเกิน
Pensaba que el partido nos iba a desatascar hasta más adelante.
โอ้เป็นไง อ่านขาดอ่านลึกอ่า อ่านขาดชิบ
En cualquier caso, aún queda tiempo para que pasen más cosas.
หายเลยอ่าน ขาดแต่จ่ายเสีย ตอนเนี้ยเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์
Esto está
จ่ายไป
dos a cero.
จ่ายมามานะครับอันนี้ผมเอาลูนี่เป็นตัวเตะมุมนะริโอเฟอร์ดินานด์นี่เห็นไหมอยู่อยู่ข้างในตรงเนี้ยผมเปิดไปตรงนี้แล้วกันเออน่าจะถึงเฟอร์ดินานด์อะเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์มงโอ้โห
Ferdinand. Uf.
เกือบเข้าเฟอร์ดินานด์นี่ตัวใหญ่ชิบหายเลยดูดิยืนนี่คือโดดเด่นกว่า
Por poco, solo unos milímetros.
ใครเขาเพื่อนเลย
Fíjate el disparo tan ajustado que ha estado.
เฟอร์ดินานด์ดูเฟอร์ดินานด์นี่
Ha tenido muchos problemas para imponerse en el partido.
ดูเฟอร์ดินานด์ อ่านอ่านรอแล้วโอ้โห เป็นสายแบบอ่าน
Sí, la defensa rival ha estado muy rápida, ¿eh?
อ่านทางอาจจะไม่ใช่สาย
Y le ha cerrado todos los espacios.
แบบดุแบบพวก ตูลาม
Está clarísimo que saben que es el hombre más peligroso e intentan cortar todas sus acciones.
นะครับคันนาแต่เป็น สายแบบสาย อ่านอ่ะอ่านจังหวะ เฟอร์ดินานด์โอ้เฟอร์ดินานด์เรียบร้อยลอยหลังลอยเลยเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์โอ้โหเฟอร์ดินานด์พลาดว่ะเรียบร้อยมาดินี่เดอะแบกของพ่อ พยายามปั้นเกมรับนะครับเกมนี้พยายามปั้นพวกตัวรับนะครับโอ้เรียบร้อยเวลาโอ้โหเฟอร์ดินานด์ เนี่ยมาดินี่แบกจัดเลยอะมาดินี่แบกเกมรับจัดเลยตอนเนี้ย โอ้เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์ถึงไหมเฟอร์ดินานด์ถึงไหมดูเฟอร์ดินานด์ตัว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 ไหวเปล่าตัวตัวเฟอร์ดินานด์ไหวเปล่ามาแล้วครับเกมรับเน้นเกมรับลูกนี้เน้นเกมรับดูเฟอร์ดินานด์โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตันดีแล้วบอลมาที่เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์พาตะลุยเลยพาตะลุยเลย พาตะลุยเลยเฟอร์ดินานด์ถ่ายมาที่เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์นะครับเฟอร์ดินานด์ไม่ถึงโอ้โห หลังลอยเรียบร้อย เฟอร์ดินานด์โอ้โหอ่านขาดว่ะ สุดยอดนะครับสรุปภาพรวมของ Rio Ferdinand นะครับก็เกมนี้ หกจุดหก คะแนนนะครับก็สำหรับเฟอร์ดินานด์นะผมว่าก็เป็นกองหลังตัวหนึ่งที่เก่งนะถ้าในสายบิวอัพนะเอาวัดกันแค่ในสายบิวอัพก่อนผมว่าเฟอร์ดินานด์ถือว่าเป็นระดับ top นะ top three อะยังไงก็ต้องมีชื่อเฟอร์ดินานด์นะผมว่าจากที่เล่นมาผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยนะถ้าในสายบิวอัพแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพวกตัวบัคในเกมนะครับอย่างพวกมารินี่ตูรามนะครับเออเบอร์โกมี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังสู้พวกนั้นไม่ได้นะตัวนั้นพวกนั้นยังเก่งกว่าแต่ว่าจุดแข็งของเฟอร์ดินานด์เลยคือสรีระร่างกายครับตัวใหญ่ตัวใหญ่มากนะครับยิ่งตอนนี้ในเกมคือบัคด้วยเป็นร้อยเก้าสิบหกอ่ะคือโหในเกมคือเด่นเลยนะแย่งโหม่งดีอะไรเงี้ยอากาศยานไว้ใจได้แต่ว่าถามว่าเป็นกองหลังที่มีจังหวะหลุดจังหวะรั่วจังหวะลอยไหมก็อย่างที่เห็นครับมีบ้างเป็นบางจังหวะแต่ว่าภาพรวมแล้วผมว่าเขาเป็นสายแบบอ่านจังหวะยืนเกมรับค่อนข้างดีอ่านจังหวะไว้แย่งบอลดักบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามี long reach จะดีมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะภาพรวมถือว่าเป็นกองหลังที่ใช้ได้นะครับก็ถือว่าสอบผ่านอยู่เนาะ